สวัสดีค่ะ อาจารย์กบนักวาดสื่อองค์เปิดสายพญาน ภาพนี้คือภาพพระแม่กาลี ปางเทวีประทานทรัพย์ เป็นปางที่อาจารย์กบและทีมวาดได้คิดและวาดขึ้นมา ไม่มีที่ไหนนะคะ มีที่นี่ที่เดียว ภาพเดียวในโลกค่ะ จากภาพลักษณ์เดิมๆของพระแม่กาลี คือความดุร้าย ความดุดัน เกี้ยวกาด ปราบมาร พระแม่กาลีคือภาคหนึ่งของพระแม่อุมา เป็นภาคที่มีเทวานุภาพมากที่สุด มีพลังอำนาจในการกระจัดคุณไสยมนต์ดำ ลบล้างไสยเวทด้านมืด แต่ครั้งนี้อาจารย์กบได้ผสมผสานงานศิลปะ วาดภาพพระแม่กาลีในปางประทานทรัพย์ พระแม่กาลีจะมีพระวรกายสีฟ้านวล พระพักตร์สวยงามและสดใส แต่งเครื่องทรงเต็มยศ พร้อมกับยืนหรือเหยียบบนหีบสมบัติ และโปรยเหรียญทองลงมา เนื่องด้วยตัวอาจารย์กบเองได้เล็งเห็นถึงความทุกข์ยากของมนุษย์ในยุคนี้ จึงได้คิดปางนี้ขึ้นมา ทั้งนี้แล้วการที่เราจะมีทรัพย์ได้นั้น ต้องเริ่มต้นด้วยการให้ทานค่ะ